สวัสดีครับวันนี้พบกับสองเราเล่าเรื่องนะครับวันนี้สองเราเล่าเรื่องจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเปิดสร้างรายได้กับช่อง YouTube นะครับผม ก่อนที่เราจะเปิดสร้างรายได้กับทาง YouTube ได้นะครับเราต้อง ผ่านกฏของ YouTube ซะก่อนนะครับกฏของ YouTube เขามีกฎอยู่2ข้อนะครับนั่นก็คือข้อ1นะครับต้องมีผู้ติดตามของช่องนะครับอย่างน้อย 1,000 คนนะครับผมแล้วก็ข้อที่2นะก็คือต้องมียอดการดูวิดีโอ 4,000 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับภายในระยะเวลา 12 เดือนที่ผ่านมานะครับผมตอนนี้นะครับ ทางสองเราเล่าเรื่องได้ทำผ่านกฎ2ข้อนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวิธีและก็ขั้นตอนที่เราจะเปิดสร้างรายได้กับทาง YouTube นั้นนะครับก็ มีขั้นตอนน่าจะสัก3ขั้นตอนนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าขั้นตอนการเปิดสร้างรายได้กับ YouTube นั้นเขาทำกันยังไงครับผมโอเคไปกับสองเราเลยครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้วิธีแรกนะครับก็คือให้เพื่อนๆมาเปิดที่ Google Chrome นะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ให้เพื่อนๆไปคีย์ตรงนี้นะแต่ว่าคีย์บอร์ดของผมเนี่ยมีปัญหาอยู่นะครับผมก็เลยจะมาเข้าที่ไอคอนของ YouTube ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าที่ตรงนี้เลยครับเป็น YouTube นะครับผมคลิกเข้าไปที่ไอคอนของ YouTube นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับผม ให้เรามาชี้ที่ตรงนี้นะครับเป็นช่องของเรานะ ชี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ไปที่คำว่าช่องของคุณนะครับผม ให้เราคลิกที่คำว่าช่องของคุณนะคลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะมาเจอหน้าตาช่องของเพื่อนๆนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่หน้าตานี้นะครับ เป็นการจัดการวิดีโอนะครับผมให้คลิกไปที่คำว่าจัดการวิดีโอนะครับ ก็จะขึ้นฝั่งด้านซ้ายนี้นะครับผม ก็คือมันจะมีวิดีโอของเพื่อนๆนะครับขึ้นมาตรงนี้นะให้เพื่อนๆเลื่อน ตรงนี้นะครับเลื่อนไปนะครับ ให้เจอตรงนี้นะ ที่เป็นรูปเงินนะครับผมจะเขียนว่าการสร้างรายได้นะครับผมก็คือให้คลิกตรงนี้นะครับคลิกได้เลยครับผม โอเคเมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับเพื่อนๆก็จะเจอช่องนี้นะครับผม อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับกฏของ YouTube นะครับ กฎข้อ1นะครับก็คือต้องมีผู้ติดตามนะครับ 1,000 คนนะครับผมอย่างน้อย 1,000 คนนะตอนนี้เราทำได้แล้วนะครับที่ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็กฎข้อ2นะครับก็คือต้องมีผู้ชมแบบสาธารณะนะครับ 4,000 ชั่วโมงนะครับผมตอนนี้เรา ทำได้แล้วนะครับผมต้องขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะครับที่ คอยช่วยสนับสนุนให้เราทำได้ตามนี้นะครับผม แล้วก็เมื่อทำได้แล้วนะครับก็จะมีขึ้นเป็นสีเขียวตามนี้นะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับเขาจะ ถามเราว่าให้เข้าร่วมหรือเปล่านะครับผมเข้าร่วมนโยบายการสร้างรายได้ ของ YouTube นะครับผม ถ้าเราจะเข้าร่วมนะครับให้คลิกคำว่าเข้าร่วมเลยนะครับผม ตอนนี้ผมไม่เคยเข้าร่วมนะครับ ก็จะ พาเพื่อนๆเข้าไปสร้างรายได้กับ YouTube นะครับผมโอเคคลิกเข้าไปพร้อมกันเลยครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีหน้าตาของ ตามนี้นะครับขั้นตอนที่1นะครับขั้นตอนที่2แล้วก็ขั้นตอนที่3นะครับผม เราต้องทำขั้นตอนที่1ให้เสร็จเรียบร้อยซะก่อนนะครับเขาบอกว่าให้อ่านข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube นะครับผม อันนี้คือขั้นตอนที่1เนาะแล้วก็ขั้นตอนที่2นะครับก็คือ ลงชื่อสมัครใช้ Google Adsense นะครับผมเป็นบัญชี Google Adsense นะครับ ซึ่งอันเนี้ยของเราก็ยังไม่เคยสมัครนะครับผมโอเคแล้วขั้นตอนที่3ก็คือรับการตรวจสอบนะครับ ก็คือต้องทำให้ผ่านขั้นตอนที่1ก่อนแล้วถึงจะไปขั้นที่2แล้วก็ขั้นที่3นะครับผมจะพาทุกคน เริ่มทำขั้นตอนที่1ก่อนนะครับนั่นก็คืออ่านข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube นะครับผม ให้คลิกที่คำว่าเริ่มต้นได้เลยครับผม เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับหน้าตาของข้อกำหนดโปรแกรม Partner ของ YouTube นะครับเขาบอกว่าให้เราทำความเข้าใจข้อกำหนดนะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าหากมีอายุต่ำกว่า 18 ปีคุณจะต้องให้พ่อแม่หรือผู้ปกครอง ตามกฎหมายนะครับอ่านข้อยอมรับให้เรานะครับผม ซึ่งข้อยอมรับของเราก็จะมี ตามนี้นะครับเราก็ ต้องอ่านนะครับก็คือจะเลื่อนไปนะครับ ก็เลื่อนอ่านไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคจนถึงเราอ่านจบแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆติ๊กที่คำว่าฉันยอมรับข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube ให้เราคลิกที่นี่นะ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็บอกว่ายอมรับข้อกำหนดนะครับผมก็คือข้อกำหนดของ YouTube เนาะยอมรับข้อกำหนดก็จะกลับมาที่ขั้นตอนที่1นะครับ YouTube ก็จะทำการประมวลผลว่าขั้นตอนที่1เนี่ย ผ่านหรือเปล่านะครับผมก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับผมโอเคขั้นตอนที่1ใช้เวลาน่าจะประมาณ1นาทีนะเขาก็ จะขึ้นมาคำว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับผม โอเคอันนี้คือเสร็จขั้นตอนที่1แล้วนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่2นะครับผม เขาให้เราไปลงชื่อใช้ Google Adsense นะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมี Google Adsense แล้วนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยยังไม่มี Google AdSense เนาะก็เดี๋ยวเราไปสมัครกันเลยครับผมวิธีการสมัคร Google AdSense นะครับในขั้นตอนที่2นะครับผม ให้คลิกไปที่คำว่าเริ่มต้นนะครับผมโอเคคลิกเลยครับผม เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับในขั้นตอนที่2ระบบจะเปลี่ยนเส้นทางไปยัง AdSense เพื่อดำเนินการขั้นตอนนี้ให้เสร็จสมบูรณ์เนาะให้เราเลือกที่ตรงนี้นะครับผม คลิกตรงนี้นะ แล้วเขาก็จะถามว่า ฉันมีบัญชี AdSense อยู่แล้วนะครับผม อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่มี AdSense อยู่แล้วนะครับ หรือไม่ฉันไม่มี AdSense ที่ใช้งานอยู่นะครับผม หรือว่าอันที่3คือฉันไม่ทราบนะครับผม ของผมนี้ไม่มีนะครับ ของผมไม่มีAdSense นะครับผม ผมก็จะเลือกคำว่าฉันไม่มีบัญชี AdSense นะครับผม ข้อนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็คือบัญชี AdSense เนี่ยเราใช้ได้แค่บัญชีเดียวนะครับผมกับ ช่อง YouTube 1 ช่องนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเราเคยใช้กับช่องอื่นแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถมาใช้กับช่องนี้ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นผมไม่เคยมีช่องมาก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่เคยมี AdSense นะครับผม ผมก็จะติ๊กคำว่าฉันไม่มีบัญชี AdSense นะครับผม โอเค คลิกไปได้เลยครับ คลิกไปนะครับในหน้าถัดไปให้เลือกบัญชี Google ที่คุณต้องการสร้างบัญชี AdSense นะครับ ระบบจะเปลี่ยนเส้นทางไปยัง AdSense เพื่อสร้างบัญชีใหม่นะครับ เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วระบบจะเปลี่ยนเส้นทางกลับไปยัง YouTube โอเค อันนี้คือเขาอธิบายขั้นตอนว่าเขาจะทำอะไรต่อไปนะครับผม ก็ให้คลิกที่คำว่าดำเนินการต่อได้เลยครับผม คลิกไปเลยครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ เขาก็จะมีบัญชีให้เราเลือกนะครับ ว่าบัญชี AdSense ที่เราต้องการนะครับ จะใช้กับช่อง YouTube ช่องนี้ เราจะใช้บัญชีของ เมลตัวไหนนะครับผม ซึ่งผมจะใช้เป็นเมล ตัวนี้นะครับผม โอเค ผมก็จะเลือกเมลตัวนี้นะ โอเค คลิกเข้าไปครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เว็บไซต์ของคุณนะครับ ก็จะลิงก์มาที่ตรงนี้นะครับผม โอเค ก็จะวิ่งมาอัตโนมัติแบบนี้นะ เราให้ เพื่อนๆไปคลิกที่นี่นะครับ จะมีนะครับเลื่อนลงมา ใช้ประโยชน์จาก AdSense นะครับ ให้คุ้มค่ายิ่งขึ้นนะครับ ก็คลิกคำว่าใช่นะครับ ใช่ส่งข้อความช่วยเหลือและแนะนำด้านประสิทธิภาพสำหรับฉันโดยเฉพาะนะครับ ก็คลิกที่นี่นะครับ แล้วก็เลือกประเทศนะครับผม ให้เราเลือกเป็นประเทศไทยนะครับผม เราอยู่ที่ประเทศไทยก็เลือกประเทศไทยนะครับ หายากนิดนึงนะครับ โอเค ผมขอดูก่อนนะ ประเทศไทยอยู่ไหนเอ่ย โอเค ผมเจอแล้ว Thailand อยู่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวให้เห็นชัดๆ โอเค ก็คลิกเลือกที่ไทยได้เลยนะครับผม คลิกไทยครับผม คราวนี้ก็เลื่อนลงมาอีกครับ โปรดอ่านและยอมรับข้อกำหนดในการบริการของเรานะครับผม ก็อ่านข้อกำหนด ตามนี้นะครับ ข้อ1ท่านยอมรับข้อตกลงนะครับ โอเค ก็อ่านจนจบแล้วนะครับ ก็คลิกที่คำว่าใช่นะครับ ฉันอ่านและยอมรับข้อตกลงแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรากดที่คำว่าสร้างบัญชีนะครับผม โอเค กดเลยครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ โปรแกรมก็จะ รันระบบ ก็เดี๋ยวดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เขาให้เราเลือกนะครับว่า ประเภทของบัญชีนะครับ ว่าเราจะเลือกเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นแบบธุรกิจนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็นแบบ บุคคลธรรมดานะครับผม คลิกได้เลยครับ แล้วก็ให้ใส่ชื่อที่อยู่นะครับผม อันนี้ให้เราใส่ ชื่อที่อยู่เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับผม เพื่อทาง YouTube เนี่ยจะได้ส่งรหัสพินมาให้ตามที่อยู่ของเรานะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอใส่ชื่อที่อยู่นะครับผม แล้วก็ให้คลิกคำว่าส่งนะครับ โอเค คลิกเลยครับ คราวนี้ทุกอย่างก็จะรันกลับไปที่ หน้าเดิมนะครับผม นี่ครับ กำลังเปลี่ยนเส้นทางเพื่อนำคุณไปที่ YouTube นะครับ เรากำลังเปลี่ยนเส้นทางเพื่อนำคุณไปที่ YouTube ซึ่งคุณจะตั้งค่าและเริ่มใช้ AdSense ต่อไปได้นะครับผม ตอนนี้นะครับระบบก็ทำการรันระบบนะครับผม แล้วก็จะทำการตรวจสอบนะครับว่า Google AdSense ของเรานั้นใช้ได้หรือเปล่านะครับผม อันนี้ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับผม ก็อาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าระบบของเราดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูในขั้นตอนที่ 3 นะครับ ว่าเราต้องทำการ ดำเนินการขั้นตอนต่อไปอย่างไงบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขอเวลาให้ระบบทำการตรวจสอบก่อนนะครับผม โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราได้ทำขั้นตอนที่ 2 ไปแล้วนะ เขาให้เราอยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ขั้นตอนที่ 2 ของเราได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วเขาก็จะมี ข้อความ ส่งมายังนี่ครับ ในเมลของเรานะครับผมว่า มีผู้ติดตามเกิน 1,000 คนแล้วนะครับ แล้วก็ มีระยะเวลาในการดูนะครับ มากกว่า 4,000 ชั่วโมงใน 12 เดือน ที่ผ่านมานะครับ ตามข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube แล้วนะครับผมก็เลยเข้ามาดูใน ทาง YouTube นะครับ ผมก็มาเจอว่าขั้นตอนที่2เนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม ขั้นตอนที่ 1 ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้เราเหลือแค่ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับผม ซึ่งทาง YouTube เองเนี่ยน่าจะเป็นผู้ดำเนินการเองนะครับ เขาบอกว่า YouTube จะตรวจสอบช่องว่ามีเนื้อหาสอดคล้องกับนโยบายการสร้างรายได้ของ YouTube โดยปกติแล้วเราจะส่งอีเมลเพื่อแจ้งค่าตัดสินให้คุณทราบภายใน 1 เดือนนะครับ ขั้นตอนนี้จะดำเนินการโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ขั้นตอนนี้เราก็ ต้องรอนะครับผมก็คือให้ทาง YouTube เนี่ยเขาเป็นผู้ ตรวจสอบเรานะครับผมว่าช่องของเราเนี่ยมีการทำผิดกฎอะไรหรือเปล่านะครับผม เขาบอกว่าใช้เวลาภายใน 1 เดือนนะครับผม โอเค ก็วันนี้ก็ขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนที่ 3 ขึ้นคำว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายอีกทีครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เรารอขั้นตอนที่3นะครับผม ก็คือตอนตี 3นะครับเขามีแจ้งเตือนว่าเรามีการตรวจสอบนะครับในขั้นตอนที่3นะแล้วเขาบอกว่าใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบนะครับประมาณ1เดือนนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ไปทำงานตามปกตินะครับแล้ว ตอนนี้นะครับ เมื่อเวลาบ่ายโมง 49นะครับมี ข้อความส่งมาที่ เมลของเรานะครับตามนี้เลยนะครับผม ว่า อะไรครับ ยินดีด้วยนะครับช่องของYouTube ของสองเราเล่าเรื่อง คุณได้รับ การยอมรับเข้าร่วมโปรแกรม Partner YouTube ในการสร้างรายได้ บน YouTube แล้วนะครับผมซึ่งเป็น ข่าวดีนะครับผมซึ่งเรามีการตรวจสอบนะครับก็บอกก่อนว่า ใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบไม่ถึงเดือนนะครับผมก็ตรวจสอบประมาณน่าจะ12ชั่วโมงนะ โอเคแล้วคราวนี้ วันนี้เลิกงานนะครับก็เลยจะ มาดูว่าวิธีการที่เราจะ เปิดสร้างรายได้กับทาง YouTube นั้นนะครับเราจะทำยังไงนะครับผมโอเคไปดูในคอมกันเลยครับผม ก่อนจะดูในคอมนะครับก็คือจะให้ดูว่าในมือถือนะครับเราก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะครับก็คือให้เราเข้าไปที่ YouTube Studio นะครับผม YT Studio นะครับผมนี่นะครับก็คือให้เข้าไปที่ช่องของเรานะครับ เห็นไหมครับก็เข้ามาที่เนื้อหานะครับผม แล้วให้เราเข้าไปที่ช่องของเราเห็นไหมครับ จะเห็นว่าจะมีตรงนี้ครับ เป็นรูปตัว S นะครับเป็น เงินนะครับผม ตอนนี้คือยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะเราสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับผม ตอนนี้นะครับเราเปิดเข้ามาแล้วนะให้เราไปที่การแก้ไขตรงนี้นะที่เป็นรูป ดินสอนะครับเห็นไหมครับ เข้าไปแล้วเห็นไหมเลื่อนขึ้นไปเห็นไหมครับ มันจะมีรูปตรงนี้เห็นไหมครับ ให้เรากดเข้าไปนะนี่นะครับ ตอนนี้คือเราปิดการสร้างรายได้อยู่นะครับถ้าเราจะเปิดสร้างรายได้นะ ให้เราเปิดอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ เมื่อเปิดขึ้นมาเห็นไหมครับให้เราติ๊กที่คำว่าเปิดนะครับผมแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับก็คือการเปิดสร้างรายได้นะ ประมาณนี้เลยแล้วก็ ติ๊กที่ช่องนี้เห็นไหมครับ โฆษณาเห็นไหมครับหลังวิดีโอเล่นจบโฆษณาตอนท้ายนะครับผม มีอะไรติ๊กก็ติ๊กให้หมดเลยโอเคตามนี้นะ โอเคครับแล้วก็ แบ็กกลับไปนะครับ โอเคแล้วก็ทำการบันทึกนะครับถ้าเราจะเปิดสร้างรายได้นะโอเคเดี๋ยวลองบันทึกดูครับ ปึ้งก็จะทำการ บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเดี๋ยวดูว่าอะไรเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับอาจจะใช้เวลาเห็นไหมครับ ตอนนี้เราสามารถเปิดสร้างรายได้ในคลิปวิดีโอตัวนี้แล้วเห็นไหมครับจะขึ้นเป็น สกุลเงินนะครับตัว S นะ เป็นสีเขียวนะครับ ก็คือเปิดสร้างรายได้แล้วนะครับผม จะเห็นว่าตัวนี้เปิดสร้างแล้วนะ แต่ว่าตัวอื่นยังไม่ได้เปิดสร้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในคอมอีกทีนะครับว่า เป็นยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูในคอมต่อครับผม โอเคครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเปิด โปรแกรม YouTube ขึ้นมานะครับผม หรือว่าจะเปิดใน Google ก็ได้นะครับผม แต่ว่าของผมจะมีเป็นไอคอนของ YouTube เนาะ ก็เปิดขึ้นมาได้เลยครับ มาเปิดที่ช่องของเรานะครับ ที่เป็นรูปของตัวเราอย่างนี้นะครับ รูปของช่องเรานะ คลิกเข้าไปได้เลยครับ ปึ้ง คลิกไปแล้วให้เพื่อนๆไปชี้ที่ช่องของคุณนะครับผม ชี้ที่นี้นะ เปิดเข้าไป เหมือนตอนแรกที่เราเข้าไปดูนะครับผม แล้วก็ ทำการจัดการวิดีโอนะครับผม จัดการวิดีโอนะ คลิกตรงนี้ ตึ้ง เครื่องก็จะคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เรามาทางซ้ายนะครับ ที่เป็นรูปของเราตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อน ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงครับ เลื่อน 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 เลื่อนมาจนถึงคำว่าการสร้างรายได้นะครับ ให้เราคลิกคำว่าสร้างรายได้ ตอนนี้จะเข้าไปดูนะครับว่า ขั้นตอนที่ 3 ที่เราทำไว้ เมื่อเช้านะครับ ว่าไปถึงขั้นตอนไหนนะโอเค เดี๋ยวเข้าไปดูครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาดูแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปจากที่เราทำไว้ตอนแรกนะครับ ก็คือขั้นที่ 1 2 3 นะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ ก็จะเป็น ตัวเลือกในการสร้างรายได้นะครับ ก็คือ รูปแบบของโฆษณานั่นเองนะครับผม เราสามารถเปิดรับรายได้ได้แล้วนะครับผม ก็ให้เรากลับไปที่ช่องวิดีโอของเรานะครับผม ก็คือ back กลับไปนะ back กลับไปครับผม แล้วจะมาเจอหน้าวิดีโอของเรานะครับ เมื่อกี้ผมพาเพื่อนๆเปิดสร้างรายได้ผ่านทาง มือถือนะครับผม จะเห็นว่าตัวนี้นะครับ มีการเปิดแล้วนะครับผม ช่องนี้นะครับ การสร้างรายได้นะครับ อันนี้คือเปิดผ่านมือถือไปแล้วนะ คราวนี้ผมจะพาเพื่อนๆเปิดสร้างรายได้ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผม ก็คือให้เรามาที่ช่องของเราที่ยังไม่ได้ถูกเปิดนะครับ ให้เราคลิกที่ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ช่องสร้างรายได้ แล้วมาคลิกตรงที่ช่องของเรานะ ตึ้ง แล้วก็ให้เราคลิกที่คำว่าเปิดนะครับผม เปิดนะครับ แล้วก็บันทึก แค่นี้เองครับ ง่ายกว่าทำในมือถือนะครับ เราก็ไล่เปิดให้ครบทุกคลิปเลยนะครับผม เปิดไปเลย เราจะเปิดสร้างรายได้ทุกคลิปเลยนะครับ ก็คือถ้าเปิดสำเร็จนะครับ ก็คือจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ไล่เปิดไปเลย โอเค เปิดทุกคลิปเลยนะ เปิดทุกวิดีโอเลยนะครับผม โอเค อันนี้เมาส์ผมมันจะเลื่อนเร็วนิดนึงนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ การเปิดสร้างรายได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปไล่เปิดทุกช่องนะครับ ในการเปิดสร้างรายได้เนาะ โอเคนะครับ นี่คือการเปิดสร้างรายได้กับทาง YouTube นะครับ ซึ่งช่องสองเราเล่าเรื่องนั้นนะครับทำผ่านกฎทั้ง 2 ข้อของ YouTube แล้วนะครับ ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ที่ คอยสนับสนุนแล้วก็คอย ชมคลิปของเรานะครับผมถ้าเราได้รหัสพินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพา ทำขั้นตอนที่ 4 นะครับ ว่าการเปิดสร้างรายได้ของเราแล้วเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นการนำรหัสพินนั้นไป ผูกกับเลขบัญชีนะครับผมน่าจะประมาณนั้นนะแต่ผมก็ยังไม่เคยทำนะครับว่าทำยังไง เดี๋ยว ถ้าได้รหัสพินมายังไง เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้คือ ขั้นตอนการเปิดสร้างรายได้นะครับผมโอเค ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้ช่องสองเราเล่าเรื่องนะครับผมโอเค วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย